พาไปดูความร่วมมือกันระหว่างนิสสันกับตงเฟิง
ครับ
ที่ประเทศจีนนะครับ เปิดตัวรถไฟฟ้า อี วี ออกมารุ่นหนึ่งชื่อรุ่น Nissan เอ็น เจ็ด
อืม
ตัวนี้เนี่ยมีข่าวว่าจะเอา เอ ไอ ที่โด่งดังอย่าง DeepSeek
อืม
ใส่เข้ามาในรถด้วยครับ โอ้ ตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะ DeepSeek เนี่ย
ครับ
โอ้โห ใครๆก็วิ่งโร่เข้าไปหา
อืม
นะผมว่าค่ายรถจีนเนี่ย เดี๋ยวคงจะใส่ DeepSeek กันมาเต็มไปหมด
ครับ
นะฮะ เพราะว่ามันถูกร้อนแรงมากๆ มันน่าสนใจมากๆนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งค่ายรถที่เป็นจากค่ายญี่ปุ่นแล้วไปร่วมมือกันกับในประเทศจีนนะครับเนี่ย
อ่าฮะ
อย่างเนี้ย Dongfeng Nissan
ครับ
เป็นบริษัทร่วมทุนนะครับของนิสสันในจีนนะครับคือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยจะเข้าไปเปิดในจีนเนี่ย
ครับ
เปิดเลยดื้อๆไม่ได้
ต้องมีพันธมิตร
อ่า ต้องมีบริษัทจากจีนถือหุ้นอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ ก็คือเนี่ยเป็น Dongfeng Nissan เป็นอะไรอย่างโตโยต้าเข้าไปกับใครนะ โตโยต้าฮอนด้าก็ไปอ่าก็ไปกับหลายเจ้า
ฮอนด้าหลายเจ้า อ่า
คือมันจะมีหลายๆเจ้าอ่ะ คือ Honda ไม่ได้มีเจ้าเดียวด้วย มี Honda กับเจ้าจีนเจ้านี้ Honda กับเจ้าจีนเจ้านี้
มีสอง สองหรือสามเจ้าฮอนด้าจำไม่ผิดอ่า
อ่ามีสองสามแบบ นะครับ แล้วก็จะสามารถผลิตรถแล้วก็ขายในประเทศจีนได้นะครับ
ครับ
เนี่ยเปิดตัวมารุ่นล่าสุดคือ Nissan เอ็น เจ็ด โอ้โห นี่รูปทรงเป็นไงครับพี่เอ
ก็จริงๆก็ยังคงรูปทรงสไตล์รถไฟฟ้าที่มาจากทางประเทศจีน เขาบอกงั้นด้วยรูปทรงโค้งมนเป็นหลักอ่ะ
อืม นะฮะ ผมว่าแพลตฟอร์มนี่น่าจะเป็นทางหลักของตงเฟิงเลย
ครับ
นะฮะ แล้วก็เอาเทคโนโลยีเอาสิทธิบัตรต่างๆ
ครับ
ของนิสสันเข้ามาใส่นะครับเพราะว่าตอนนี้นิสสันก็พยายามที่จะหาความร่วมมือนะฮะ
ครับ
เขาบอกตัวนี้เกิดมาเพื่อต่อกรกับ
ครับ
Tesla Model สาม เลยนะโอ้โห
อืม
นะฮะ เป็นคู่แข่งของ Tesla Model สาม
แต่ด้วยดีแต่ด้วยดีไซน์ก็ต้องบอกนะครับว่าถือว่าถือว่าผิดอ่าผิด
นี่
ดี เอ็น เอ ของนิสสันไปพอสมควรถ้า
เรียกว่ากระโดดข้ามไปเลย
เพราะว่าถ้าปกติอย่างอ่านิสสันจะมีกระจังหน้าอะไร V-Motion ที่นิสสันจะชอบใช้
อ่า
แต่ถ้ามาดูใน
ใช่
เอ็น เจ็ด เนี่ยไม่มีเลย
นั่นน่ะสิครับ
<laughs>
นะฮะ แล้วก็ยังมีการบอกว่ารถคันนี้จะติดตั้งระบบขับขี่อัจฉริยะที่
ครับ
ดีที่สุดในวงการอุตสาหกรรมนี้
อือฮึ
โอ้โห อันนี้ใช้คำนี้เลยนะ โดยที่นิสสันเรียกระบบนี้ว่า Navigate on Autopilot
อืม
นี่นะฮะ ซึ่งเป็นร่วมความร่วมมือกันของบริษัท Momenta นะฮะ อันนี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาบอกเป็นฟังก์ชันการขับขี่อัจฉริยะ ระบบนำทางความเร็วสูง ระบบจดจำเส้นทางในเมือง ระบบจอดรถแบบครบวงจร
อือฮึ
นะฮะ แล้วก็มีการใส่ เอ ไอ อย่าง DeepSeek อาร์ วันเข้ามาด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
โดยบอกว่า DeepSeek ตัวนี้จะทำหน้าที่วิเคราะห์และจดจำ
ครับ
เรื่องของผู้ขับขี่ เช่น คุณขับรถไปทำงานที่นี่ทุกวัน
อืม
บ้านคุณอยู่ตรงนี้ คุณแวะที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย มันจะจดจำพฤติกรรม แล้วพอถึงเวลาเนี่ย ระบบขับขี่อัตโนมัติเนี่ย มันจะสามารถพาคุณไปจุดต่างๆ ที่คุณเคยไปประจำได้
อืม
เนี่ยนะฮะ ขึ้นมันจะเหมือนหนังเข้าไปทุกทีแล้ว ขึ้นรถปุ๊บ กลับบ้าน ไปเลยเป๋าบ้านใครก็ไม่รู้ไปบ้านใครก็ไม่รู้
ผมว่า ผมว่า ผมผมผมว่าผมว่าเนี่ยผมน่าจะเป็นลูกค้าไม่ใช่ตรงนี้ผมน่าจะไม่ใช่ลูกค้าเขารายแรก
ทำไมฮะ ฮะ
แน่นอน
ทำไมฮะ
เพราะว่าดูมีความเสี่ยงต่อความมั่นคงในชีวิตพอสมควร
ไปผิดบ้านนี่ก็ยุ่งเลย
<laughs> นี่แหละผมผมก็ห่วงอยู่แล้วว่าการบอกไปการจดจำเนี่ยที่บอกจดจำ
นะฮะ กลัว DeepSeek นั่นจะถามไงกลับบ้านมันจะถามเลยบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
อืม ยิ่งหลังๆเนี่ย เอ ไอ มีเถียงกันได้ด้วยเนี่ย
<laughs> อ่านะฮะ
เราเราเราจะเจอปัญหาการทะเลาะกับ เอ ไอไหมครับ
เพอๆมันแนะนำเราด้วยนะอุ้ยยังไม่ยังไม่มืดค่ำเลยนี่ตอนนี้เพิ่ง
ครับ เวลายังเหลือ
เพิ่งทุ่มเดียวเองแวะบ้านเล็กก่อนไหมอะไรเงี้ย
อ่า
มี consult ด้วย
เออ
<laughs> มีระบบแนะนำด้วย
แล้วถ้าวันหลังเกิดเราไม่ขับแล้วเป็นภรรยาเราขับล่ะครับ
ภรรยาบอกกลับบ้าน เอ ไอ บอกเลย ไปจิกหัวดังนั่นเลยไหมอะไรเงี้ยเฮ้ยมันใส่อารมณ์ด้วย
อ้าว อ้าวอ้าว นี่นี่เขาเรียกนกสองหัวนี่
เอ ไอ นี่คือ
น่ากลัว
อันตรายนะครับผมว่านะฮะก็ต้องรอดูครับว่าพอเอา
น่ากลัวครับ
DeepSeek มาใส่ลงไปอย่างนี้แล้วนะฮะมันจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ยังไม่มีวี่แววนะฮะอันนี้มันอยู่ในเมืองจีนนะครับเรายังไม่รู้ว่านิสสันจะทำอย่างไรกับการร่วมมือในครั้งนี้จะออกตลาด
ครับ ครับ
worldwide หรือไม่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คงต้องรอดูต่อไป
ครับ
ครับผม